สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้มาเก็บถั่วฝักยาวไปทำอาหารกันนะคะ เบิ่งนะจ้าพี่น้องบักถั่วปลูกเอง เหลือตายแล้วสิได้เท่าใด แล้งจัดนะคะ ก็เลยต้องรดน้ำนะคะ แล้งจัดเลยค่ะ อากาศร้อนแดดก็จัดมาก ก็เลยต้องรดน้ำนะคะ ก็ยังมีพอเหลือให้กินนะคะ นี่ ตัวนี้ก็คือ เราเด็ดออกแล้ว เขาก็แตกยอดออกมาใหม่นะคะ นี่ แตกยอดออกมาใหม่ พร้อมที่จะเป็นดอกเป็นฝักเป็นลูกออกมาอีกนะคะ เป็นฝักของถั่วฝักยาวเนี่ยแหละค่ะ นี่ เก็บไปทำอาหาร กินไม่ทันก็ ฝากญาตินะคะ ฝากญาตินะจ๊ะฝากพี่น้อง ขันมันหลายเขาก็ไปขาย แต่ว่า ปลูกมายังไม่ได้ไปขายเลยนะคะ มันบ่ค่อยงามปานใดเนาะจ้ะ บ่ค่อยงามบ่ค่อยหลายก็เลย แบ่งปันพี่น้องเฮากินไปเนาะจ้ะนี่หน่วยนี้ก็ตำแน่ เก็บไปนะคะ เก็บไป ไปตำไปผัด ไปกินกับ ลาบกับ ลวกจิ้มน้ำพริกอย่างเงี้ยค่ะ แซ่บๆนะจ๊ะพี่น้อง มันก็บ่ค่อยงามเนาะจ้ะก็มีเพียมีหยังมาลงแน่แบบ นี่จ้ะทำไมถึงบอกว่าไม่สวย อ้อยก็ปลูกนะคะนั่นอ้อย อ้อยดำนะคะ อ้อยหวาน สีดำได้มาจาก บ้านคุณยายนะคะ ปลูกไปทั่วทีบทั่วแดนแล้วพี่น้องเอ้ยมีหยังกับมาลงมาปลูก นี่จ้า สวน ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แม่ลูกอ่อนเนาะจ้า หาเวลาเฮ็ดยากยาก แต่ก็อยากทำนะคะ อยากเฮ็ด ก็เลยเฮ็ดคือเก่า ช้าๆไม่เป็นไร เนี่ยผู้ติดตาม <coughs> ค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะพยายาม หาอะไรสาระดีๆ มาถ่ายให้ดูอีกค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู มะละกอ เงาะฝรั่ง มันเทศนะคะ มีหลายๆอย่างค่ะ แต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ สั้นๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ